เอาค่ะ อัดไปอัดมาเพิ่นว่ากล้องเพิ่นบอกว่า มินิมัมของการอัดวิดีโอของเธอมันหมด เพราะว่า เอาค่ะ บัดนี้คันมันหมดก็คือหมดเลยเนาะค่ะเนาะ กำลังเว้าติดๆ กันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เอ้ยก็น่ะกินกาแฟซะก่อนซะ สงสัยก็เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ คนก็คนเดิม บ่ได้ลบคลิปถิ่ม ต้องไปลบคลิปถิ่มค่ะ เรื่องของเรื่อง ถ้ามันตัดก็คือตัดไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่ว่ามาต่อกันกับอันเมื่อกี้เนี่ยค่ะ จนว่า เอ้า เอ้ยตุ๊กตาเจ้าคือบ่สวัสดีกัน คำว่ากล้องตัดไปก็ เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่มากินกาแฟนำเอ้ยเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันบ่ตัดช่วงนี้ก็เว้าก็จนกว่ามันน่ะตัดนั่นล่ะค่ะ จนว่ามันก็ตัดแล้วเอ้ยว่า เพราะเอ้ยบ่ได้ไปลบวิดีโอ ลบวิดีโอเอ้ยก็ต้องไปลบอีกเด้อค่ะ ทั้งวิดีโออันที่ลงต้องลบ แล้วก็วิดีโอที่เฮาไปกดไลค์กดแชร์หมู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เยอะเด้อค่ะ ต้องไปลบอีก สงสัยก็น่ะนั่งแฮงไปเป็นอันหลายชั่วโมงคือกัน ถ้าว่าเข้าไปนะ ลางเทื่อลบมาแล้วสินี้หั้น หมู่คู่เหี่ยหมดก็มี <laughs> เคยเป็นอยู่บ่คะ เอ้ยเคย <laughs> เจอมาหมดค่ะ เอ้ยตุ๊กตานี่ก็ได้ เข้าไปลบเนาะค่ะ ลางเทื่อมันๆ เนาะค่ะเนาะ นั่งเบิ่งแล้ว โอ้ มันหลายเป็น 5-6 พันเนี่ยก็เข้าไป ที่จริงมันก็บ่หลายดอกค่ะ เพราะว่าคนอื่นพัน คนเบิ่งพันแฮ่งหลายกว่านั้นเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าวิดีโอเฮาสะสมมาหลายมื้อสินะคะ เข้าไปลบ ลบออกมาแล้ว เอ้า บัดนี้มื้อต่อมา คนคือบ่เห็นมาเข้ามาหาเฮา คิดนำเจือเนาะค่ะเนาะ เงียบไปหลายมื้อเด้อค่ะ <laughs> เหี่ย เพื่อนเหี่ยหมดค่ะ ลางเทื่อหั้น เพื่อนอันที่มาเบิ่งหั้นหายไปเป็นชุดๆ ก็มี <laughs> เอ้ยก็งงเด้อค่ะ เอ้ยก็เลย อ๋อ มันแปลกๆ เนาะค่ะเนาะ โลกสังคมมีเดียนี่มันแปลกๆ แล้วเฮา เอ้ยพันบ่แม่นคนนักเล่นมือถืออันทุกอย่างจิบจับ เอ้ยพันเล่นมา เอ้ยเล่นบ่เป็นเด้อค่ะ เว้าตรงๆ เอ้ยเล่นเป็นเฉพาะเอ้ยที่ว่าเข้าไปในโปรแกรมที่เอ้ยสนใจ เอ้ยเล่นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แบบธรรมดาเนี่ยค่ะ อันถ่ายลง กดลง แล้วก็ลบถิ่มสินี่ค่ะ ทางเรื่องก็บ่ได้ลบถิ่ม ก็เอาไว้ซะก่อน ก็อัดคลิป แล้วก็เพิ่นก็มาบอกว่าการอันอัดวิดีโอของเธอมันหมดลิมิตเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ตัดของเพิ่นไป ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ก็มีแต่เหลือเรียนรู้แปลกๆ ก็เป็นเรื่องที่น่าขำค่ะ สำหรับเอยก็เป็นม่วนค่ะ ตามสไตล์เอยตุ๊กตา ถือว่าเป็นเรื่องที่อันขำๆ กัน ขำตามสภาพของตัวอันผู้เจ้าเนี่ยค่ะ ลางเทื่อแฟนมาถามนี่ เฮาก็บ่รู้เด้อเฮ้ยว่า <laughs> เพิ่น เอาโตเล่นนั่นโทรศัพท์โตซั่นน่ะบ่รู้ว่าซั่น ก็บ่รู้อีหลีเด้อค่ะ ลางเทื่อ เพราะว่าบ่ได้สนใจ บ่ได้ใส่ใจค่ะ อันนี้คือได้อันอัดคลิปลงแล้ว ลงแล้วเรามีความสุข ลงแล้วก็แล้วไปสินะคะ ก็เข้าไปเบิ่งเพื่อนๆ ก็เกือบทุกมื้อล่ะค่ะ ถ้ามีเวลาก็ แต่ว่าบ่แม่นว่าเอยน่ะมานั่งหมดมื้อหมดเว็นก็บ่แม่น เอยก็ไปเฮ็ดงานของเอยก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่บางครั้งก็เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ ไปนำเพิ่นสินะคะ อันนี้ก็เว้าตามภาษาที่ว่าแม่บ้านอันทำคลิปเนาะค่ะเนาะ